เอาละครับนี่ครับรถของมหาชัยออฟโรดครับ
รักกันต้องยอมกันนะครับ
หมายเลข 088
อีกฝ่ายหนึ่งแรงอีกฝ่ายหนึ่งต้องเบาลงนะครับ
มหาชัยออฟโรดนี่ตั้งแต่แข่งมาเขาบอกว่าแข่งมาทุก
ถึงจะเป็นคู่รักกันที่ยืนยาวไปได้
S ไม่มี S ไหนที่เขายอมเลยนะ
เงินเจ้าดิวกับเจ้าเดียนะครับก็ค่อยๆคุยกันนะครับ
แต่มีอยู่ S เดียวเท่านั้นแหละที่รถเขาพัง ก็เลยต้องยอมครับไม่งั้นมันจบไม่ได้
ยังรักกันดีอยู่นะครับ เดียก็ไม่กล้าเปิดนะครับเพราะว่าดิวใส่หมวกกันน็อกอยู่นะครับ เปิดไปเจ็บมือเปล่านะครับ
โอ้โหแฟนคลับ FC ของมหาชัยเพียบเลยครับตอนนี้นี่87มหาชัย35ชัยอะไรยนต์เมืองการครับเมืองการกับมหาชัยครับ มหาชัยนี่คือสมุทรสาคร
แสดงว่าฝั่งชัยอะไหล่นี่กาญจนบุรี งานนี้ผมบอกเลยครับ 2S เนี่ยอุปสรรคมันเหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราวัดกัน1-1ครับตอนนี้แล้วก็ไปเรียบร้อยออกตัวเรียบร้อยแล้วครับเรามหาชัยออฟโรดเจอกับกาญจนบุรีชัยอะไหล่ยนต์กาญจนบุรีครับตอนนี้อยู่ฝั่งขวามือท่านผู้ชมในขณะที่มหาชัยออฟโรดอยู่ซ้ายมือครับ ดีดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับในส่วนของมหาชัยออฟโรดดูตรงนี้ครับเริ่มมาสูสีคู่ขี้แล้ว 1-2 เกาะขึ้นมาครับมหาชัยออฟโรดครับ ไล่ขึ้นมาครับ1-1ครับตอนนี้ โอ้โหนี่นะนยงตีคู่สูสีเลยครับคู่นี้ระหว่างมหาชัยออฟโรดกับในส่วนของกาญจนบุรีนี่
ถือว่าฝีมือได้สูสีกันมากเลยทีเดียวงานนี้ยังเสมอครับมีใครได้เปรียบและเสียเปรียบ
เอาละครับตอนนี้
ห รือเขาจะคุยกันหรือเปล่านะหนุน
ไม่น่าจะสูเอียครับงานนี้ต้องเอาให้เต็มโอ้แล้วพ่นหมึกใส่เลยครับ
โอ้ พ่นฟันใส่หน้าเลยครับพ่นอะไรนะ
พ่นหมึกเลย
พ่นใส่หน้าเลย
นี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้เอาเจอพ่นหมึกเข้าไปครับมีเป๋ฮะ
ล้น ล้นนะครับโค้งมันแคบครับรถมันกว้างครับวันนี้นี่
โอ้ยกาญจนบุรีครับโดนการไอ้นะมหาชัยโดนกาญจนบุรีพ่นหมึกใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้มีเป๋เลยครับ
ครับ ไอ้ลอยโยนนี่คันนี้ขัดเมืองการยังเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้มหาชัยต้องตามแล้ว
ไหวหรือเปล่าตรงนี้ครับใช้อะไรอ้าวได้ยังไง
เอาเมืองการ
หาช่องครับ
เขาห้ามใช้เขาห้ามทำเบรกมือคู่
อ๋อ
รถพวกนี้ห้ามใส่เบรกมือคู่เลยมันเลี้ยวยากไงนะหนุน
ปัญหาคือตอนนี้จังหวะที่เหวี่ยงเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ครับรถมันค่อนข้างจะกินวงเลี้ยวพอสมควรนี่ครับโอ้แล้วถ้อยเสียใช้อะไรยนต์เขาเจาะไว้ด้านขวานะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เราเนี่ยคนนี้เมืองการ
เนินผีจีนสบายๆครับสำหรับชัยอะไรยนต์ชัยอะไรยนต์ตอนนี้มาเร็วกว่ามาแล้วครับตอนนี้ระยงมาแล้วตอนนี้ขยับมาแล้วครับมหาชัยออฟโรดผมไม่ยอมเริ่มขยับเข้ามาจี้ติดท้ายแล้วเอา ทำไมแผ่วๆครับมหาชัยออฟโรด
ก็มันฟรีทิ้งหมดเลยนะหนุน
โอ้ยงานนี้ ตีไม่ขึ้นครับมหาชัยออฟโรดยังไล่ขยับเข้ามาไม่ได้ครับในขณะที่นี่ครับกาญจนบุรีขยับไปไกลๆแล้ว
ผมกลัวอะไรรู้ป่ะนะหนุน
จ้า
รอบชิงชนะเลิศนี่ ในรุ่นรีโวไฮลักโตต้าไฮลักรีโวนี่เดี๋ยวต้องปรับ track กันใหม่เลยนะนี่
ก็รอสยับแล้วนี่
<laughs> พวกน้าเขาเล่นกันเพียบไปเลยยับเยินครับตอนนี้นี่
<laughs>
เพราะว่าในการถ่ายทอดเราวิ่ง track นี้
ครับ
ครับ
เอาละครับไม้หนึ่งมา
เอาไปให้ไม้สองครับไม้บอกรับไม้ครับวิ่งต่อครับ สำหรับเมืองการ
ไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหตอนนี้กาญจนบุรีได้เปรียบครับชัยอะไหล่ยนต์มาแล้วมหาชัยเอาโอ้โหมุมกล้องตรงนี้นี่
เอาแก้ครับเอาตัวคาริเบียนเข้ามาแก้ครับเอาตัวเจ็บเข้ามาไล่ครับต้องไล่ให้เข้า
มหาชัยออฟโรดอาจจะค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของตัวรถนะครับเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นซูซูกิคาริเบียนซึ่งฐานล้อสั้นกว่า
ใช่ แต่อยู่ที่ประสบการณ์ของตัวนักขับเท่านั้นครับช้าลงไปครับสำหรับเมืองการ
มาแล้วครับตรงนี้สบายๆมาเรื่อยๆครับสำหรับในส่วนของชัยอะไหล่ยนต์กาญจนบุรี
เดี๋ยวรอแท็กเชียร์นะครับ
จะไหวหรือเปล่าครับสำหรับในส่วนของมหาชัยออฟโรดแต่มาแล้วออฟโรดสโลแกน
มาทันแล้วด้วยมาทันแล้ว
บอกแล้วว่ามหาชัยออฟโรดอะผมไม่ยอม
ของคนไทยนะครับแล้วก็
เปลี่ยนเกมแล้วเกมเปลี่ยนเลยครับตอนนี้ขึ้นมานำแล้วนะหนุน
อีกหนึ่งท่านก็คือพี่น้องเราจากสป.ลาวนะครับ
ขึ้นมานำแล้ว
โอ้แล้วตรงนี้ครับมหาชัยออฟโรดขึ้นมากู้ชื่อได้สำเร็จครับตอนนี้ดันขึ้นมาตีคู่แล้วครับ1-1แล้วจังหวะโค้งยูเทิร์นครับรถสั้นได้เปรียบครับวัดทีเดียวพ้นไหมพ้นเรียบร้อย
สารา
มหาชัยออฟโรดครับได้เปรียบตอนนี้ครับขยับขึ้นมาเป็นผู้นำแล้ว มหาชัยมาแล้วครับตอนนี้ในขณะที่ในส่วนของชัยอะไหล่ยนต์กาญจนบุรีครับกลับกลายเป็นผู้ตาม นี่ขนาดว่าวิ่งกันคนละเอสนะครับแต่อุปสรรคทั้งสองฝั่งนี่มันเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นมันวัดกันได้กันในเรื่องของฝีมือการขับขี่
เหมือนกันครับ แล้วก็คู่นี้เดี๋ยวต้องมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับถนน
อ้าวยังไงกาญจนบุรี โอ้ยโดน
ครับโอ้ยพี่น้องชาวเมืองการครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ตามและมหาชัยยังเป็นขึ้นนำแล้วตอนนี้นี่ ดูเนินพีจริงตรงนี้ครับ อันนี้โดดได้ดีครับเพราะล้อใหญ่ยางใหญ่อ้าวติดซะอีกครับโอ้ยติดครับล้อขวาหน้าติดครับถอยต้องถอยครับ
เอาแล้วครับกาญจนบุรีสบช่องจังหวะที่มหาชัยติดลงไปตรงนี้ครับเริ่มขยับเข้ามาใกล้แล้วขยับเข้ามา
โอ้
ได้เบียดกันตรงเนินผีจีน
และโดนเชือกอีกนะหนุนโดนเชือกอีก
โอ้มหาชัยออฟโรดครับกลางใบออกทะเลแล้วครับตอนนี้
โดน
เหยียบ
เหยียบขาดไม่ขาดถ้าไม่ขาดก็โชคดีไม่ขาดโชคไม่ขาดโชคดีครับ
ขาด ไม่ขาดครับ
โอ้โห
งานนี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นไม้สามครับจะต้องเป็นคนทำหน้าที่เก็บงานแล้วครับสำหรับในส่วนของมหาชัยออฟโรดและก็ชัยอะไหล่ยนต์กาญจนบุรี
มาแล้ว มาแล้วเมืองการมาแล้วครับเดี๋ยวเจ้ามาแตะมือกับไม้สามครับ
โอ้ตรงนี้ครับกาญจนบุรีได้เปรียบครับมหาชัยออฟโรดเมื่อกี้ไปงึกงักอยู่ตรงในส่วนของเนินผีจีนครับทำให้ตัวเองเสียเปรียบทันที
โอ้สนุกจริงๆนะหนุน
ครับ
สนุกจริงๆครับ เอาวิ่งมาแล้วครับหมาย3รออยู่แล้วเดี๋ยวคันนี้ต้องวิ่งเอา ธงไม้ขา
เรียกว่าไม้ผัดนะไม้
ไม้ผัด โดดลงมาครับเอาไปให้คันที่3ครับ
มาแล้วครับตรงนี้ก็วิ่งมาก็ปับปับปับมาเรียบร้อยปั๊บส่งไม้สามเก็บงานโอ้แล้วดูไม้สามกดคันเร่งออกนี่เมื่อกี้เกือบเหยียบเพื่อนนะ
ไป <laughs>
มาแล้วครับไททันล้านวิวครับจากมหาชัยออฟโรด ออกมาแล้ว
นั่นหนุน
จ๋า
ผมว่ามีแซง ผมว่าเกมน่าจะเปลี่ยนผมว่ามีเกมเปลี่ยน
เขาเอาไอ้ไททันล้านวิวไปไว้หลังสุดเนี่ย
ใช่ใช่ไอ้ไททันตัวนี้มาแรงตัวแรงมาด้วยเอาตัวแรงเป็นตัวประกบครับนั่นยังไงโอ้ย
โอ้ ยโดดมาปั๊บก็สร้างงานลูดยาวเลยครับ
<laughs> รถมันแรง้
โอ ย
รถมันแรง ไททันตัวนี้เป็นรถแรงครับ
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมนะครับไททันล้านวิวนี่เอาแล้วตอนนี้มหาชัยออฟโรดมาแล้วตีคู่เข้ามาขยับเข้ามาฉีกไปเรียบร้อยครับไม่แน่ใจว่าจะมีอานิสงส์จากการบวกจุดเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าแต่มหาชัยออฟโรดขึ้นมากู้สถานการณ์ได้อย่างน่าเรียกว่ากู้ศักดิ์ศรีได้เรียบร้อยแล้ว มาแล้วครับไททันล้านวิวครับขยับมาแล้วครับมหาชัยออฟโรดตียูเทิร์นสวยงามจริงๆนะยง อ้าวยังไงยังไงกาญจนบุรีออกทะเลครับกาญจนบุรีกลางไม้ออกทะเลไปลูดหลักเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของหลักเท่ากันวัดวามันทั้งคู่งานวัดตรงนี้อยู่ที่มหาชัยออฟโรด มหาชัยออฟโรดครับมากับไททันล้านวิวตอนนี้ขยับเข้าไปโอ้แล้วตรงนี้ยืดออกมาห่างเลยนะครับใจเย็นงานนี้ต้องวัดกันที่จุดของบริเวณของเนินผีจีนครับว่าไททันนี่จะรอดหรือเปล่า ตั้งหลักแล้วครับตรงนี้ เดินคันเร่งไปมาเรียบร้อยครับผ่านเนินหนักหนึ่งเนินโอ้ยแล้วตรงนี้ เสียเละเทะเลยครับสำหรับกาญจนบุรี มาแล้วครับเนินผีจีนมาครับหนึ่งเด้งมาโอ้ยโอเคโอ้ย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 เด้งไปเกือบเสียงานครับ เสียงานไปนิดนึงครับใช้อะไรยนต์กาญจนบุรีครับในขณะที่ไททันนี่ไปเรื่อยๆครับ สบายสบาย น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับสำหรับมหาชัยออฟโรดผมไม่ยอม
ก็หลุด
ไอ้นี่การแข่งเข้าไปมันไปคู่เลยเฮ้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 ยมันจะไหลมาไปกันเองเมื่อกี้ใช้อะไร
โอ้ เมืองการครับทักทายครับทักทายสวัสดีครับ สวัสดีครับมหาชัย
ตอนนี้กองเชียร์เพียบเลยครับทั้งมหาชัย FC ผมไม่ยอม FC เมืองกาญยังไงตรงนี้รูดขึ้นมา
ครับ โด
โอ้ยใช้อะไรเรียบร้อยขึ้นมาอย่างนี้
เมืองการครับพลาดท่าเลยครับไปเหยียบหลักเหยียบเชือกขาดครับ
สบายสบายฮะ โอ้ชัยอะไรยนต์ครับกาญจนบุรีขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ไปเกี่ยวริบบิ้นนะเดี๋ยวคอยดูไม้สามของฝั่งมหาชัยออฟโรด
โอ้พิสูตัวเจ็บใช่ไหม
ไททันล้านวิว
อะไรวินไอ้ตั้นอะไรเป็นตัวเจ็บเอาไม้หนึ่งผ่านไปไม้สองกลับมา ตอนนี้มหาชัยครับแตะมือนะครับเอาไม้สองลงไป เป็นตัวไมตี้ตัวแรงครับตัวนี้4ประตู โอ้โหโชโบอยู่บนฝากระโปรงโชโบให้ดู
เอา
หม้อน้ำ3ลูกหม้อน้ำ2ลูก
เหมาะน้ำสองนะครับแล้วที่สำคัญตรงนี้นี่โอ้สบายสบายแล้วนี่โอ้นี่เหมือนคนละโลกกันนะ
ใช่
ไอ้ฝั่งนู้นก็โฉงฉางตุ้มน้ำนุ่มดำอันนี้เข้ามานิ่มๆ
มานิ่มๆ
นี่ครับดูครับยิงสลุดโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยครับ
โอ้ยจอดแล้วครับ
ฮะ
จอดแล้วครับจอดแล้วครับจอดครับ
เกิดอะไรขึ้น
เมืองกาญจนบุรีจอดครับ
ยัง
ยังอยู่ยังอยู่
<coughs> เหมือนจะวิ่งช้าลงครับ
ลงที่จอดครับ โอ้โหดูเทอร์โบดูเทอร์โบพ่นควันป๊อป โอ้ยโอ้ยทำไมควันออกสองรูนะหนุน ต้องเทอร์โบควัน
wastegate กับเทอร์โบฮะไอ้ wastegate กับท่อไอเสียนะ
โอ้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 แหมปุ๊บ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  เหมือนเรือข้ามฟากแถวท่าพระจันทร์เลยเว้ยนะหนุน
โอ้และนี่นิ่งจริงๆครับ
ขับดีขับดีขับดีมากน้องคนนี้ขับดีมาก
แต่ดูเมื่อสักครู่นี้พอกระหว่างนี้กล้องตัดมารู้สึกจะกินริบบิ้นไปแล้วนี่ไง
ไม่น่าชมเลย
วันนี้นะชมใครเจ๊งชัยทุกคันครับเอา
ว่าไปแล้วเอาโอ้ย
ไหนๆจะไปก็แล้วไปให้สุดไปให้สุดอย่าไปไปเลย
เอาหลักฐานไปด้วยเอาหลักฐานไปโชว์ตำรวจเลยครับนี่ผมไปทำอะไรมาไม่รู้
โอ้แล้วสร้างงานให้กรรมการครับต้องไปปักริบบิ้นผูกหลักอีกแล้ว
โอ้ พระเจ้าจอร์จครับ ไม่มีปัญหาครับหนึ่งหลักครับโดนคนละดอกครับอันนี้มีชนะติดหลังคนละดอกนะหนุน
มหาชัยมาบอกมหาชัยนิ่งมากรอบนี้นิ่งจริงครับ
ครับ
นิ่งนิ่งเลยฮะ และเดี๋ยวไททันล้านวิวออกมาอีกหนึ่งคันนี้ก็กินงานเลย
ไม่นิ่งได้ยังไงล่ะเบิร์เพื่อนตำหนิมาเมื่อกี้รอบแรกไงเฮ้ย
เอายังไงผ้าคลุมวินล่วงครับ
ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร เราไม่ได้เอามาใช้เอาฝาท้ายเปิด เปิดท้ายขายของครับอย่างนี้นี่ โอ้โหก็รอบสุดท้ายแล้วไงไม่มีอะไรจะสูญเสียจัดเต็มจัดหนักไปเลยนะหนุน
ครับ
มาแล้วครับรอบสุดท้ายครับแต่ไม้สามครับไม้สามเตรียมตัว เรามาดูว่า ไม้สามจะเป็นไอ้ไตตันหรือเปล่าของถนน
ไม้สามมหาชัยล้อเป็นไททันวันล้านวิวครับ
ครับ ไม้สามรอจะไตตันรออยู่ครับไตตันลัดวิวจอจะตัวเจ็บตัวแรงครับไม้สามตัวเจ็บตัวแรงไม่สามนี่ไง
ไปแล้ว
ไปแล้ว เสียงคำรามลั่นสนามเลยทีเดียว
เมื่อกี้รถของมหาชัยไม้สองอ่ะเป็น
ตัวนี้
ไมตี้ทวินเทอร์โบ
อ๋อ
ในขณะที่นี่ครับไททันล้านวิวครับ
ไมตี้สองเทอร์โบเขาบอก ไมตี้สอง
เทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่ดิ โอ้โหยอมไม่ยอมไม่ยอมเขาไม่ยอมอยู่แล้ว มหาชัยเทอร์โบคู่ครับ ตัวนี้ไมตี้กี่วิว
ไอ้ตัวนี้ไททันล้านวิว
ไอ้ ไตตันล้านวิว ตัวแรงตัวแรงตัวเจ็บครับ ข้างล่างก็เสียงคำรามของไมตี้เทอร์โบคู่ข้างบนก็คำรามด้วย
นะไมตี้เทอร์โบคู่เข้าไปแล้ว รถของมหาชัย
ครับ
เปลี่ยนเป็นคันนี้แล้วครับเปลี่ยนเป็นไททันล้านวิวไปแล้ว
ครับ
ที่น้าบอกว่ารถมันฝากระโปรงเทอร์โบฝากระโปรงอ่ะ
โอ้ตัวแรงมากแรงมากจริง ขับดีครับขับแม่นขึ้นเยอะเลยครับโอ้โหนี่ไงโอ้ นั่นโดน
นิ่มๆเนียนๆสบายๆ
ขับนิ่มขับนิ่มไม่เหมือนรอบแรกเมื่อสักครู่นี้ เทกระจาดเลยครับรอบแรกนี่
คือตอนนี้มหาชัยออฟโรดเขาไม่มีแรงกดดันแล้วไงฮะเพราะว่าเขานำมาขนาดนี้แล้วก็น่าจะสบายๆแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาเวลาทั้งสองเที่ยวมารวมกันนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์เซียน ในการแข่งขันประเภททีมครั้งที่18 หยุดทำไมหยุดทำไมหยุดทำไม
ยังไงครับตรงนี้ครับ
ชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ไงหนุน
มันไม่รีบแล้วไง
ชัวร์เขาเอาชัวร์ไว้ก่อนเขาเอาชัวร์ไว้ก่อน
สบายสบาย
ตอนนี้ที่หนึ่งนี่ อ๋อ เขาคั่วที่หนึ่งอยู่เขาต้องแม่นไว้ก่อนนะหนุน
ครับ
อันนี้ทีมนี้ครับหยอดขนมครก เจอ สะพานจีน นี่ ทีมจีนครับหยอดขนมครกปั๊บ ปั๊บ โอ้โอ้แหมไปยกท้ายหน่อยครับที่กระโดดท้ายเนี่ยคารวะ พักวะด้านท้ายหนึ่งครั้ง
นิ่มๆสบายๆครับตอนนี้
ไม่ตกครับรับรองผมไม่ตกครับแข่งอย่างนี้เย็นสบายครับคนดูก็เย็นสบายคนแข่งก็เย็นสบาย
อากาศกำลังดี
คนบรรยายก็เย็นสบายสบายสบายครับ
อากาศกำลังดีนะ
อากาศดีมาก อากาศดีมากเลยทีเดียว
มาแล้วครับไม้สุดท้ายครับของมหาชัยออฟโรด ยังไงครับตรงนี้ co-driver มาเรียบร้อยครับวิ่งไปกดนาฬิกา เวลาดีเลยนะครับ7นาที 36.75 ครับเวลาของทางมหาชัยออฟโรดผมไม่ยอม
แหมนั่นโดน